ได้ เสี่ยทานเพิ่นก็เฝ้าให้ดีดีค่ะพี่แหม่ม เวลาไม่มีคนจริงๆนะคะ เสี่ยเพิ่นก็จะมานอนที่บ้านสวนยางเนาะ มานอนเฝ้า ถ้าสมมุติว่าในสวนยางนี้นะคะ ไม่มีใครนอนจริงๆนะคะ เสี่ยก็มานะคะ เสี่ยทานก็มานอนเฝ้าเลย แกจะดูก่อนนะคะ ว่ามีคนอยู่ไหม ถ้าพี่หนูนาไป ทุกภูไป คนโน้นคนนี้ไปนะคะ แกก็มาเลยนะ มานอน ถ้าเงียบๆนะ รู้สึกว่าเงียบๆ หรือว่ามีข้าวของเนาะ มีข้าวของอยู่ที่นี่นะคะ เสี่ยก็จะมานอน อุ้ย นอนที่บ้านสวนยางนะคะ โอ้ รถไถ นี่หญ้าก็ขึ้นบ้างอยู่นะคะ หลังใหญ่เด้อค่ะ พี่แหม่ม งามหลายเด้อนี่ เด่นคือหยังนี่ บ้านน็อกดาวน์ออกนี่นะ บ้านพี่แหม่มนี่ล่ะสิเด่นกว่าหมู่ค่ะ ถ้าเพิ่นย้ายบ้านน็อกดาวน์ออกเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ อยู่ด้วยกันแบบพี่น้องนะคะ ทุกท่าน พี่แหม่มก็ดีดีนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของหนูนาก็น่ารักทุกท่านนะคะ นี่แฟนคลับน้องหมานะคะ <laughs> ช่องแม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะ หนูนามีคลิปเยอะอยู่นะคะ คลิปเยอะไม่มีเวลาลง นู่นละ ไม่รู้จะมีเวลาลงตอนไหน ไม่มีเวลาลงก็ลบทิ้งนะคะ <laughs> ลบทิ้ง <laughs> ลบทิ้งไม่ให้โทรศัพท์หนักเนาะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝน ยุงลายเยอะมากนะคะ ยุงลาย เมื่อคืนหนูนาก็อยากไลฟ์สดนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนนี่อยู่คนเดียวเนาะ ถ้าจะส่งเสียงคนก็จะได้ยินเยอะ ถ้าจะส่งเสียงดังหรือคุยหรือไลฟ์สดเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านสวนยางคนเดียวนะคะ เมื่อคืน ก็เลยไม่ไลฟ์สด เอาความปลอดภัยของตัวเองไว้ก่อนนะคะ เสี่ยทานกลับมาจากสวนแล้ว กลับมาจากสวนมันอีกไร่หนึ่งนะคะ เจ้าของสวนยางเพิ่นก็ไปไปมามา มามาไปไปอยู่นะคะ ตอนนี้เพิ่นทำการค้า ค้าขายอาหารที่ตลาดกุดเรือคำนะคะ เพิ่นก็ชวนนะคะ ชวนทำอยู่ ก็ว่าจะอาศัยแล้วก็พึ่งฝีไม้ลายมือ พึ่งบารมีเพิ่นนะคะ ทำมาค้าขายอยู่นะคะ แต่เพื่อนบอกว่า เอ้า ถอยตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อนแล้วค่อยมาขายใหม่นะคะ เพราะว่าขายแล้วมันจะหยุดไม่ได้ ต้องขายต่อ เดี๋ยวลูกค้าว่าเอาเนาะ ขายแล้วขายยาวนะคะ ขายยาวเลยห้ามหยุด เพิ่นบอก ถ้าจะหยุดไม่ต้องขาย ว่านั่น เพิ่นว่า ก็คิดว่าจะหยุดกันอยู่ก็เลยไม่ขายนะคะ <laughs> ถ้าจะหยุดไม่ต้องขาย ว่าจะหยุดกันอยู่ก็เลยไม่ขาย <laughs> <laughs> หาเงินให้มันพอๆ ก่อน <laughs> สำหรับเพื่อนหนูนานะคะ ก็เลยยังไม่ขายกันนะคะ ขนข้าวขนของกลับบ้านกันเมื่อวานนี้ ไม่กล้าไลฟ์สดให้ดูนะคะ เกรงใจเพื่อน ให้เพื่อนเป็นส่วนตัวเนาะค่ะ กลางคืนก็ไม่ได้ไลฟ์สดเหมือนกันนะคะ กลัวจะเสียงดังกลางคืนอยู่คนเดียวเนาะ ตอนนี้มีน้องทัพภูมาอยู่เป็นเพื่อนแล้วจ้า น้องทัพภูมาอยู่เป็นเพื่อนแล้วนะคะ นี่บ้านพี่แหม่มสวยมากเลยนะคะ ถ้ายกน็อกดาวน์ออกไปสวยสวยสวยจ้า พี่มาอาศัยกันจ้า พึ่งพาอาศัยกันใช่เนาะค่ะ พี่แหม่มเนาะ ต่อไปจะได้รวยรวยรวยไปด้วยกันค่ะ หนูนาก็ไปเรียนนวดอยู่นะคะ พี่แหม่ม ไปเรียนนวดนะคะ เพื่อให้ที่เพื่อนหนูนาได้มีใบประกาศที่สามารถขึ้นกับ สบส ได้เนาะ เป็นกระทรวงสาธารณสุขนะคะ จากประเทศไทยรองรับอาชีพนวดนะคะ ก็กำลังลงทะเบียน ก็ลงไว้แล้วนะคะ มัดจำไว้แล้ว แค่บอกคุณครูว่าขอไปทำธุระก่อน มีธุระด่วนพอดีนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะเรียนเลยนะคะ ถ้าเรียนเลยก็ใช้เวลาวิชาละประมาณ 2-3 อาทิตย์เนาะ สำหรับคนที่มีพื้นฐานแล้ว ถ้าเทสแล้ว ตรวจครูสอบแต่ละอาทิตย์แล้วผ่านก็โอเคนะคะ ก็เลยขอคุณครูมาสกลนครก่อนนะคะ แล้วก็มาถึงสกลนครแล้ว ก็เลยนะคะ เลยมาที่จำปาดงนี้เลยนะคะ มาเรื่อยๆ นะคะ มาจนถึงองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ นี่แหละนะคะ หนูนาไปไหว้แล้วนะคะ เมื่อวาน นี่ไปไหว้องค์ปู่ปาริจิตนาคราชแล้ว นี่นะคะ ปู่ปาริจิตนาคราชเหมือนอยู่ไกลๆ นะคะ ความจริงอยู่ใกล้นี่เองนะคะ อยู่ใกล้นี่เอง ไปหาเพื่อนแล้ว เดี๋ยวเย็นๆ จะไปหาเพื่อนอีกนะคะ ค่ำๆ เนาะ ค่ำๆ จะไปเล่นอีก เวลาเพื่อนนั่นเองนะคะ เวลาเพื่อนที่ครัวกลาง ขอบพระคุณนะจ้า ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ถิ่มลุงป้าไปไสละค่ะ อยู่เลาะนี่ละ เลาะๆ แหละๆ นี่ค่ะ บ้านน้อยก็ยังอยู่ค่ะ บ่ได้ย้ายไปไสเด้อจ้า อาจจะให้น้อง